ลูกเต้าลูกดีครับเต้าก็เหมือนเดิมเต้าเมียหรือเต้าเรา,ท,เาเทั้งเต้าเมียทั้งเต้าเราครับใช่อ่าน้องๆโตแล้วตอนนี้น้องก็เริ่มโตแล้วครับใช่เริ่มเริ่มเริ่มโตแล้วเริ่มม,มีความคิดเป็นของตัวเองสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเห็นคาแรคเตอร์ของแต่ละคนชัดขึ้นครับแต่ว่าบ้านเราก็ค่อนข้างมูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมูครับกวดดราม่าไหมครับวันนี้ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยเออ กลัวครับกลัวอันนี้พูดตรงๆผมว่าดารานักแสดงหรือใครก็แล้วแต่ทุกคันนี้ยกลัวดราม่ามากแล้วมันขึ้นอยู่กับอีกคอมเมนต์แรกเลยนะว่าเขาจะคอมเมนต์ออกมาเป็นในทิศทางไหนแล้วหลังจากนั้นเราจะแบบตึรรรเลยซึ่งเราก็พยายามแบบคือดราม่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ทำให้เราบได้ย้อนกลับไปเออจริงด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในในบางอย่างบางทีก็แบบโหไม่น่าจะขนาดนั้นมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือกลัวแต่ว่าหลังๆมาเริ่มแบบเริ่มเริ่มมองเป็นประโยชน์มากขึ้นใช่แล้วก็พยายามแบบมีสติแล้วก็อันี่เป็นของตัวเองว่าแบบเอออันนี้แบบถูกต้องแล้วที่เขาดราม่าอีกอันหนึ่งคืออืน่าจะมากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคิดบวก ก็จะได้ไม่เครียดอือมันก็จะได้ไม่เครียดไปเพราะเราต้องคิดคอนเทนต์ตลอดไงอืมใช่ให้เปิดตัวแนวลูกค้าลูกกันครับพร้อมหรืยคะพร้อมมากครับพร้อมมากแล้วเปนยังไงคะไปสามคนเลยนะคะไปเลยครับสามคนใช่ครับผมเขาอยากไปไหมเขาอยากไปไหมเออมีคนโตอยากไปคนกลางเฉยๆไอคนเล็กออกแนวไม่เอาเลยเรียนตามลำดับเลยครับคือเหมือนกับ มันหยุดมานานมากอะเนาะครับผมแล้วเขาก็มันน่าจะต้องมีการปรับตัวคือผมเชื่อว่าอาทิตของอาทิตย์แรกในการไปเรียนเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้เรียนอะไรมากมายน่าจะได้แบบปรับตัวกลับเข้าสู่การไปโรงเรียนมากกว่าใช่ครับผมแล้วก็ถ้าในเรื่องของแบบอุ้ยกลัวอันตรายอะไรไหมก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับผมแต่ว่า เราก็ได้ซ้อมมาประมาณ2ปีแล้วกับการที่แบบบอกลูกว่าล้างมือนะฉีดแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอย่าจับหน้าอย่าขยี้ตาแน่นอนครับผู้ใหญ่เรายังทําไม่ค่อยได้เลยเด็กมันก็มีพลาดบ้างแต่ผมว่าการไปมีช oh ีวิตในโรงเรียนมันเป็นส่วนสําคัญมากๆสําหรับการเจริญเติบโตของเด็กวัยเขาใช่คือก็ต้อง ก็ต้องพร้อมทําให้ตัวเองพร้อมที่สุดในการไปโรงเรียนนะครับแต่ว่าออแต่เราเราก็ต้องแบบไม่ไม่กลัวขนาดนั้นนะเพราะถ้ากลัวมากขนาดนั้นเนี่ยมันผมว่ามันอาจจะไม่เป็นผลบวกของเขาเวลาเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ใช่ครับผมเองก็อยากใช้ชีวิตเหมือนกันครับใช่พ่อใช่ล่างเราเปลี่ยนลูกด้วย ไม่มีงานทำเงี้ยต้องเปลี่ยนบ้างก <c oughs> เ็เอิจริงไอ้การเข้าฟิตเนสกายเข้าอยู่แล้วมานานมากๆแล้วแค่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายรูปลงเออแต่พอแบบน้องที่มาออกกําลังกายด้วยทุกวันก็แบบโหพี่ถ่ายรูปลงบ้างดีแบบอยากให้สอนออกกําลังกายเพราะว่าแบบเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องออกกําลังกายยังไงแบบไหนกินอะไรก็เลย ก็เล่นด้วยกันเนี่ยแหละครับน้องที่ออฟฟิศใช่เพรพอลงไปเสร็จปุ๊บคนก็เริ่มแบบอ๋อเฮ้ยเจ๋วแบบอยากให้สอนแบบทำยังไงถึงจะลดไขมันทำยัง mm. เราก็ไม่ใช่โปรหรอกเราแค่แบบเราเคยทำมาก่อนก็มาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองแล้วแล้วก็ที่เปลี่ยนลูกอะไรอย่างเงี้ยมันมัน <laughs> เริ่มต้นจากความขี้เกียจด,ด้วยฮะข <laughs> ี้เกียจเกีจซ <laughs> ผมเ <laughs> ออแล้วก็เลยแบบเฮ้ยคือช่างที่ร้านนะครับ เขาไม่ให้ต um nah ัดผมก็เลยเอาแบตเตอร์เลียนมานั่นเลยใช่อย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าเออช่วยแก้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่กลายเป็นว่าอ๋อคนชอบดีเขาบอกเหมือนดีเจเน็กราเห็น่าคนเอาไปแชร์กันเยอะใช่ใช่ใช่โอแจ๋วมากเลยคผมไม่ได้มีอะไรแชร์เกี่ยวกับผมนานแล้วส่วนมากจะเป็นลูกมากกว่าคือพอลงรูปตัวเองสามแชร์ลงรูปลูก สองพันช่ก็เลยไม่ลงเก็เลยไม่ค่อยได้ลอง <c oughs> ใช่อันนี้เป็นกี <c oughs> ่แชร์คะพีคะโอไม่รู้ครับแต่รู้รู้แค่ว่าคือ <c oughs> คนพูดถึงกันเยอะ <c oughs> ใช่แต่ก็แถวดีแบบเวลาไปไหนแบบใจอย่างนี้นี่คือไม่มีใครพูดภาษาไทยด้วยเลยนะ <c oughs> <c oughs> ใช่คิดว่าฝรั่งแล้วพี่คะรู้ว่าไ,คามไมคางคะอไปคากับ่ไหนเออเขาก็บอกว่าดีนะคือตอนแรกเขากลัวว่าเราจะแบบโกนแบบเออโกนไปเลยเราใช่แต่อันนี้ก็แบบเอาแบบ สั้นแบบประมาณนึงสั้นมากๆแหละใช่ใช่จริงๆผมตามทรงผมของน้องบอสครับบอสใช่ใช่เป็นไอดอลแบบนี้ก็จะอยู่ทรงนี้ยาวเลยไหมคะเดี๋ยวต้องถามผู้กำกับว่าเขาอยากได้หรือเปล่าถ้าเขาอยากได้สีนี้ยาวๆนี่ลำบากเลยเนาะต้องทำตลอดใช่ครับประมาณนั้นขอบคุณนะครับ